สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tungsai นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะคุยกันในหัวข้อกีตาร์ท้องป่อง สวัสดีครับคำถามหนึ่งที่มีมากๆมากๆมากๆเหมือนกันคือกีตาร์ท้องป่อง แก้ยังไงให้พี่พูดเรื่องกีตาร์ท้องป่องให้หน่อยนะครับ หลากหลายมาก blah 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 เลย ประเด็นของมันคือ ผมคิด คอนเทนต์เนี้ยอยู่นานมากในช่วงแรกๆที่ทำช่องเนาะคือว่าจะทำดีหรือไม่ดีนะครับ ประเด็นของมันมีอยู่อย่างเดียวที่คนอยากรู้คือแก้ยังไงนะครับ แต่ก่อนที่เราจะพูดว่าแก้ยังไงครับ เราต้องไปเข้าใจมันก่อนว่าธรรมชาติ ของกีตาร์เป็นยังไงนะครับ กีตาร์เนี่ยมันถูกแรงดึงสายดึงปึ้งไม้หน้าก็จะยกขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่ด้วยกลไกของมันตัวมันเองเป็นไม้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้อัดหรือว่าจะเป็นไม้แท้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันมีการยืดหยุ่นตัว ไม้อัดก็มีบวมตามลักษณะครับ การยืดหยุ่นตัวเนี่ยมันเกิดมาจากแน่นอนแหละแรงดึงสายครับ อย่างที่สองเนี่ยมันจะมี สิ่งที่เรียกว่า ความชื้น ความชื้นเนี่ยมันเป็นตัวทำปฏิกิริยา กับไม้หน้าเนาะให้มันมีความยืดหยุ่นตัวมากขึ้น น้ำเข้าไปสะสม เซลล์ไม้ก็สามารถขยายตัวได้นะครับ ถ้าเกิดมันแห้งลงเซลล์ก็จะฟีบลง มันก็จะมีแรงกดนู่นนี่นั่น blah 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 นะครับ หัวข้อเนี้ยผมอยากให้ทุกคนทำความเข้าใจและปรับทัศนคตินะครับ ว่า จริงๆแล้วกีตาร์ท้องป่องไม่ได้น่ากลัวนะครับ ต้องเข้าใจว่า ธรรมชาติของมันอะยังไงมันก็ต้องนูน และจริงๆแล้วเนี่ยการนูนของ กีตาร์เนี่ยถ้าไม่มากจนพังนะ มันจะทำให้กีตาร์เสียงดี เสียงดีเกิดมาจาก ไม้เนี่ยมันมีการยอมให้ตัว คุณจะเข้าใจมันทันทีว่ามันมีการยอมให้ตัว คือมันสามารถยืดได้ ถ้ามันบิดขึ้นมานิดเดียวหรือว่านูนขึ้นมานิดเดียวหลังบิดหรือว่าตั้งแต่ปีกบิดขึ้นมาเนี่ยเสียงเนี่ยมันจะ ถูกรวมและกดลงไปได้ง่ายกว่า สมมติว่าถ้าเกิดคุณทำกีตาร์มาแบนๆเลยนะแบนๆเวลาปั๊มลงไปอ่ะมันจะปั๊มโดยที่มันไม่ได้รวมลงไป แรงลมมันไม่ได้รวมลงไป พอมันยิ่งนูน มันก็จะปั๊มได้ดี แต่ประเด็นของมันคือส่วนใหญ่แล้วพอมันนูนปั๊บตัวบิดมันก็จะยกขึ้นใช่ไหมครับ หลักๆแล้วเนี่ยเราใช้วิธีในการเอา saddle ลงเป็นหลักและกิมมิคของมันที่สนุกเหมือนกันก็คือเวลาเราเอา saddle ลง องศาของสายที่กระทำต่อ saddle เนี่ยมันจะจิ้มลง body มากขึ้น power มันก็จะมากขึ้น มันก็จะเป็นหลักการนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดมันนูนมากเกินไปเนี่ย saddle เอาลงมากๆแล้วเนี่ยมันไม่ไหวแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณก็ต้องทำต่อมาก็คือถ้าเกิดจะแก้นะ ก็ต้องเอาตัว bridge นะครับที่มันหนาๆเนี่ยเอา remove มันออก remove ด้านบนมันออกให้มันบางลง ประเด็นของมันก็จะมีประมาณเท่านี้ อันนี้คือวิธีแก้แบบง่ายๆ แล้วถ้าเกิดคุณเอาตัว bridge นะครับ ให้มันหนาเนี่ยแล้วมันบางลงเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือร่อง saddle มันก็จะไม่ลึกใช่ไหม มันก็จะตื้นขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นคุณก็ต้องไปเอาร่อง saddle ให้มันลึกลงไปทีนี้ถ้าเกิดมันเอามากจนไม่ไหวเนี่ยคือไม้หน้ามันยกเกินไปเนี่ยดังนั้นก็ต้องส่งช่างซ่อมเพราะว่าบางทีเนี่ยการที่เอาบิดลงมากไปแล้วมันเล่นไม่ได้เนี่ยคือสายก็ยังสูงอยู่เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกิดจากท้องป่องอย่างเดียวนะครับอย่างกีตาร์ผมเนี่ยเดี๋ยวผมยกให้ดูมาดูกีตาร์ผมนะง่ายๆเลยครับ ผมเอาตัวบิดเนี่ยลงแทบจะสุดเลย ตัวเนี้ยมันไม่ได้เกิดมาจากท้องป่องอย่างเดียวนะมันเกิดมาจาก องศาคอ ด้วยคอที่ไม่มีบล็อกด้านใต้เนี่ยถ้าเกิดเป็นยามาฮ่ารุ่นล่างๆสมัยเก่าเนี่ย มันไม่มีบล็อกด้านใต้คอมันจะบิดลงบางคนก็จะไม่ได้สนใจบางทีอาจจะมองว่าเอ้ยจริงๆแล้วท้องป่องอย่างเดียวบางทีก็ไม่ใช่กีตาร์ถ้าเกิดจะท้องป่องจนไม่สามารถเล่นได้เนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ตามที่ที่มีภูมิประเทศที่มันชื้นมากๆนะครับประเทศที่ติดชายทะเลเนี่ยเดาได้เลยว่ากีตาร์ท้องป่องง่ายวิธีการแก้สิ่งหนึ่งที่คุณไม่ควรแก้คือหาอะไรไปทับไม้หน้าให้มันลงเพราะยังไงก็แล้วแต่กีตาร์ท้องป่องจะไม่มีวันกดลงได้เพราะไม้มันยืดนะครับคอนเทนต์เนี้ยเป็นคอนเทนต์ที่ผมกลัวมากๆว่าถ้าเกิดคุณเอาไปทำแล้วมันจะผิดพลาดผมไม่อยากให้คุณเสี่ยงบางเรื่องเนี่ยมันเป็นไปตามธรรมชาติเราต้องเข้าใจมันว่า มันเสียมันก็ต้องส่งซ่อมอีกอย่างหนึ่งประเด็นของท้องป่องถ้าเกิดคุณจะซ่อมมันจะเป็นเรื่องใหญ่มากๆคือคุณต้องถอดไม้หน้าออกมาถอด bracing ออกมาถอด bridge plate ออกมาแล้วคุณก็ต้องไปอัดหรือไปติด bracing ใหม่ติด bridge plate ใหม่เพื่อบังคับ ให้ไม้หน้าที่มัน นูนขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้ว ให้ยุบกลับไปติดเหมือนเดิมซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ควร แล้วก็ค่าทำแพงนะครับไม่ว่าจะกีตาร์อะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดมันถึงอายุของมันมันเป็นธรรมชาติของมันหรือมันไม่ไหวจริงๆเนี่ยก็ปล่อยมันเป็นไปตามธรรมชาติยกเว้นกีตาร์ที่ถูกทำมาไม่ดีจริงๆส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเกิดกีตาร์ที่ทำมาไม่ดีจริงๆอ่ะมันจะเป็นกีตาร์ราคาถูก นั่นหมายความว่าเขาติดกาวมาไม่ดีหรือว่าโครงสร้างเขาวางไม่ดีอันนั้นคืออีกเรื่องหนึ่งกิมมิคของไม้หน้าเนี่ยจริงๆแล้วนะมันมีแรงต้านอยู่แล้วนะแรงต้านของไม้หน้าเนี่ยมันเกิดมาจากการ scallop bracing ถ้าเกิดเป็นกีตาร์แพงๆเนาะที่มีการ scallop เวลาเรา scallop bracing เนี่ยสมมุติมันโค้งอย่างนี้ใช่ไหมครับ อันนี้คือไม้หน้าเนาะ bracing เนี่ยมันจะถูก scallop โค้งๆใช่ไหมเป็นหยักๆใช่ไหมประเด็นของมันคือเมื่อเวลาอากาศแห้งเนี่ย bracing เนี่ยมันจะบิดตัวลง มันจะเป็นเรื่องปกติของกีตาร์เลยดังนั้นเนี่ยตัวนี้เป็นกลไกอยู่แล้วที่มันบังคับไม่ให้ป่องถ้ากีตาร์ป่องอีกกรณีหนึ่งคือกีตาร์ที่ติด bridge plate ระยะสั้นคือไม่หนาเกินไปสมมุติว่า คุณมี bridge อันนี้ปีก bridge นะครับ อันนี้คือด้าน ตั้งแต่หัว ด้าน saddle ไปจนถึงตูด bridge นะมันจะเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะสี่เหลี่ยมผืนผ้ามองภาพเป็นแบบนี้แล้วกัน ถ้าเกิดคุณติด bridge plate เนี่ยสั้นเกินไปเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันจะเกิดหน้าตาของท้องป่องได้ง่ายแต่ไม่ได้พังนะแบบนั้นดีซะด้วยซ้ำเพราะไม้ bridge เนี่ยมันจะ bridge มันจะ twist ได้ง่ายเสียงมันก็จะออกง่ายอีกบางทีเนี่ยกีตาร์ท้องป่องอ่ะมันเหมือนกับว่าเราถูกปลูกฝังกันมานานว่าต้องกลัวต้องกลัวต้องกลัวจริงๆฝรั่งแทบไม่ได้สนใจเลยนะครับเขาแค่เซตให้มันเล่นได้ มันจะเป็นเรื่องประมาณอย่างนั้นเลย ซึ่งป่องนิดๆไม่เป็นไรแต่ยกเว้นว่าป่องแบบเป็น twist เป็นรูปคลื่นเลยเนี่ยมันนูนมาแบบบิดตัวแล้วก็บิดหลุดเนี่ยอันเนี้ย ก็ต้องไปแก้นะครับหลักๆน่าจะมีประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวมาทำความเข้าใจเริ่มต้นใหม่นะครับกีตาร์ที่ท้องป่องไม่ใช่ไม่ดีนะจริงๆแล้วมันทำให้เสียงดีขึ้นซะด้วยซ้ำนะครับ ถ้าป่องไม่มากอย่างที่2กีตาร์ท้องป่องเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับอย่างที่3ถ้าเกิดท้องป่องโดยที่โครงสร้างไม่ผิดพลาดนะครับ อันนั้นยังโอเคและเล่นได้นะครับเวลาแก้ท้องป่อง ไม่ต้องไปแก้มันแก้ไม่ได้ไม้มันยืดนะครับอันนี้คืออย่างที่4เนาะ อย่างที่5โครงสร้างของมันถูกรองรับไว้แล้วนะครับคือมีแรงต้านอยู่แล้วมันจะมีการให้ตัวหรือปรับตัวให้มันสูงขึ้นมานิดนึง อันนั้นเป็นเรื่องปกติมันจะมี limit ของมันที่มันสามารถเป็นไปได้นะครับอย่างที่6กีตาร์ที่อยู่ตามภูมิประเทศที่เป็นชื้นมากๆนะครับใกล้ทะเลติดทะเลหรืออะไรก็แล้วแต่มันมีโอกาสที่กีตาร์จะท้องป่องได้ง่ายและเกิดปัญหานู่นนี่นั่นได้ง่ายสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ทำใจและยอมรับนะครับมันเป็นไปตามธรรมชาติถ้าเกิดคุณจะเล่นกีตาร์โปร่งในสภาวะภูมิประเทศแบบนั้นต้องยอมรับตรงนี้นะครับมันเป็นธรรมชาติมากๆนะครับอย่างที่7ถ้าคุณจะซ่อม คำนวณค่าซ่อมให้ดีนะครับในการถอดกีตาร์ออกมาถอดไม้หน้าออกมาแล้วมาอัด bracing ใหม่อัดทุกอย่างใหม่เพื่อให้ท้องไม่ป่องแต่แน่นอนว่าเสียงจะไม่เหมือนเดิม 1,000,000%นะครับอย่างที่8เช็คให้ดีว่าองศาคอหรือว่าคอมันบิดลงหรือเปล่านะครับเพราะบางทีคอมันบิดลงท้องไม่ได้ป่องมากนะครับอย่างที่9สมมุติว่ามันป่องมากและปีกบิดเริ่มหลุดนะครับอาจจะต้องถอดและทำบิดใหม่โดยที่บิดตัวใหม่เนี่ยต้องทำให้มันโค้งรับกับตัวที่ป่องนะครับซึ่งอันนั้นก็เป็นเรื่องยากแล้วก็หลายบาทเหมือนกันนะครับถ้าเกิดบิดไม่หลุดท้องป่องไม่มีปัญหาอะไรนะครับปรับ saddle เอาฝน saddle เอาทั้งหมดทั้งมวลน่าจะเป็นเท่านี้นะครับถ้าเกิดมีอะไรที่ผมลืมพูดเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังอีกรอบหนึ่งเพราะว่าคลิปนี้ก็ค่อนข้างสดๆนะครับ อยากให้เข้าใจง่ายๆว่าคอนเทนต์เนี้ย ประเด็นของมันคือผมอยากปรับทัศนคติว่าท้องป่องไม่ได้น่ากลัวนะครับมันเป็นธรรมชาติถ้าเกิดมันสูงขึ้นสายสูงขึ้นก็แค่เอามาลงด้วยการฝน saddle ถ้ามันมากไปส่งช่าง ง่ายๆครับผมขอบคุณสำหรับการรับชมมากๆครับสวัสดีครับ